ประตูหน้าบ้านเฮีย
อืม
มีคนถามมาใน ยูทูบ
อืม
ช่วยแนะนำประตูที่ใช้ภายนอกบ้านหน่อยค่ะเฮีย
ก็ จริงๆประตูภายนอกบ้านเนี่ยมันก็ต้อง ก็ต้องดูด้วยว่าว่าโดนแดดโดนฝนหรือเปล่า นะครับสำคัญเลยคือว่า ถ้า โดนแดดโดนฝนเนี่ย แน่นอน วัสดุ โดยทั่วไปที่ไม่เหมาะอย่างเช่นก็พวกพลาสติกนะครับหมดสิทธิ์อยู่แล้วกับตามมาด้วยก็คือวัสดุที่เป็นไม้ก็ไม่เหมาะอย่างยิ่งถึงแม้ว่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างไม้สักก็ไม่ ก็ยังไม่เหมาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีร่มนะครับอย่างเช่นอ่ะตัวอย่าง เนาะหลังนั้น อ่ะมีโรงรถแล้วก็มีประตูไม้เป็นไม้สักนะครับอย่างเงี้ยได้ นะครับโดนโดนแค่ แดดนิดหน่อยหรือโดนละอองฝนได้บ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่า โดดๆเลยอย่างข้างบ้านอย่างเงี้ยครับ อย่างข้างบ้านก็สิ่งที่เหมาะเลยนะครับก็อาจจะเป็นพวกประตูกระจก หรือประตูที่เป็น วัสดุทนแดดทนฝนอย่างพวก UPVC หรือ FIBERGLASS อ่ะเดี๋ยวพามาดู อ่ะโอเคอันนี้ก็จะมีชายคาอยู่นิดหน่อยนะครับเอาไว้ บังแดดบังฝนแต่ก็ได้ไม่มากนะครับแต่ว่า อันนี้จริงๆแล้วก็คือเป็นประตูหลังบ้าน หรือ เนาะอันเนี้ยโดนแดดโดนฝนเต็มๆนะครับ อ่ะที่ใช้กันสมัยนี้ก็คือจะมี ประมาณสี่ประเภทนะครับสี่ประเภทที่เหมาะกับการใช้งานนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ราคาซอฟที่สุดแล้วก็ใช้งานได้ทนทานเลยก็คือ UPVC นะครับ UPVC ทนแดดทนฝนนะครับทนแดดทนฝนใช้งานได้ ประตูที่สองก็คือประตู FIBERGLASS อันนี้ครับจะค่อนข้างมีราคาสูงหน่อย นะครับราคาจะค่อนข้างสูง อย่างเงี้ยบานหนึ่งก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บวกลบนะครับเป็นบาน แปดสิบ สองเมตรนะครับแต่ถ้าเป็น FIBERGLASS ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับต่างขึ้นไปเกือบสองเท่า นะครับประเภทที่สามเลยก็คือเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับกระจกอลูมิเนียมอันนี้ทนแดดทนฝนแน่นอน นะครับทนแดดทนฝนแน่นอน แต่ก็จะมีพวกขอบซีลยางที่อาจจะเสื่อมได้บ้างนะครับ ประเภทที่สี่นะครับก็คือสเตนเลสนะครับเราอาจจะเอาสเตนเลสมาทำประตูเลยก็ได้ตัวนี้เนี่ยตัวหลังเนี่ยแพงสุดนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือ ในเรื่องของความทนทานในสี่ประเภทเนี่ยทนที่สุดเลยก็คือสเตนเลสนะครับ รองลงมาก็คือ FIBERGLASS นะครับ รองลงมาก็จะเป็น UPVC นะครับส่วนตัวกระจกเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับการทุบนะครับทุบโป๊ะแตกนะครับ
พอเห็นประตูกระจกยังไงก็ต้องนึกถึงเหล็กดัดคู่กัน
ถูกต้องถ้ามีประตูกระจกก็มีประตูเหล็กดัด
โอเคแต่ก็จะได้เรื่องแสงเข้ามาด้วย
ใช่ก็จะได้เรื่องแสงนะครับก็สำหรับประตูไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าบ้านหรือประตูหลังบ้านเนี่ย วัสดุที่ที่เหมาะสำหรับการใช้ก็จะมีอยู่สี่ตัวนี้นะครับก็เลือกใช้ตามงบประมาณนะครับถ้า ถ้า งบ กำลังดีนะครับงบกำลังดีวัสดุแข็งแรงทนทานใช้งานได้ดีเนี่ยก็จะเป็น UPVC นะครับแต่ใครที่มีงบเยอะขึ้นมา ก็ จะเป็นในเรื่องของประตู FIBERGLASS หรือประตูสแตนเลสนะครับส่วนแน่นอนถ้าเป็นกระจกอลูมิเนียมเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยเหล็กดัดนะครับ